สวัสดีตอนเช้าครับผม บรรยากาศดีๆทุ่งไร่ทุ่งนา เปิดร้านแล้วครับ คืนฝนตกแห้งครับ ฝนตกแห้ง ยามต่ง.ครับผมยามต่ง.นี่ ปลาที่ลงบ่ มายามยามกันครับ เฮาหยัง โอ้ ซิวปลาซิวครับผมปลาซิว โอ้ของแท้ตัวนี้ของแท้ตัวนี้โหนะ อื้อหย่องเลย เดี๋ยวหาสวยมาตักครับ หาสวยมาตัก ได้อุปกรณ์มาตักแล้วครับผม นี่ โอ้โห โอ้ น้องเอ้ย ชึบ ดูดูดูเนาะดู อืม เอาไง อืม จะอ่อนครับ ได้อยู่ครับปลาซิว ปลาซิว มันเป็นเครื่องคู่ครับ นะพี่น้องบัดนี้ อือ สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลย เฮ็ดหยังกินละบาดนี้ครับผมมึงดูป่าด่วนๆบ่มีฮอดเศษไม้ติดเลยครับผม ดูนะ หมกบาดที่นี่ สิละครับผม ฝนตกก็ได้กินครับ อยู่บ้าน ทงไฮ่ทงนา อุดมสมบูรณ์ครับผักหญ้าปลูกไว้กินครับ บักพริกผักอีตู พอดีเลยผักอีตู ใส่ผักอีตูหอมๆ อืมเข้ากันปะยังนี่ ผักอีตู ผักกระแยงก็เกิดครับช่วงนี้ <coughs> เปิดร้านแล้วครับเปิดร้านขายของคือเก่าครับผม นี่ผักกระแยง นี่ครับ เข้ากันพอดีเลย เฮ้ย หักบ่อยต้น
พาดหมก
<laughs> หมก เฮ้ยลุงไปยามมาพุ่น เนี่ย
โฟงสัตว์
คักบ่
อย่ามาแต่ใส่
สุดยอดบ่
ปลายังนี่
จักแล้ว สัน สันมือออก เนี่ยเก่งบ่
บ่เก่งดอก
เฮ้ยมึงดู เงยหน้าขึ้นดูปากเป็นอิหยัง เอาให้เบิ่งก่อน <laughs>
กล้อง
ปากแตกกับ <laughs> ลม ไปครับ เฮ็ดแนวกินบาดนี่ พร้อมแล้วครับผม มาเด้อพี่น้อง <laughs> ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมครับ